ศิษย์อุทัยแสนแก้วนะครับ
ตรงนั้นเลยฮะตรงนั้นเลยลูกนะ มาอันดับต่อไปนี้ท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานสี่ทหารเสือของเราได้อัดคู่นำรายการคู่ปิดท้ายรายการ เด็กเซียน ในพิกัดน้ำหนัก62 กิโลขวาต่อยซ้ายสำหรับขุนกระบี่โสเชงกล้า ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ สาวของเรานะครับเพื่อเป็นเกียรติ แก่เวทีมวยของเราดูแล้วสนุกสุดคู่นี้
ครับ
ขุนกระบี่วางมาแล้วเก็บ 8,000 บาท
ครับก็เพื่อเป็นเกียรติแก่มวยคู่สุดท้ายนะครับก็ขอเชิญท่านนายกโกมลพินิมนตรี
ทีมงานเด็กเซียน ไม่ได้รับทุนการศึกษาคืน
ขึ้น มอบ พวงมาลัยนะครับให้นักมวยและท่านอุทัยแสนแก้วนะครับก็ขอเชิญทั้งสองท่านนะครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับแขกผู้เกียรติท่านอุทัยสอสอนแก้ว อีกคุณ ขุนกระบี่ศิษย์อุทัยสอนแก้วเรียนเชิญนะครับ ท่านขาดไม่ได้นะท่านอุทัยสอนแก้วนี้ รายการไหนไม่ว่าจะเป็นที่เชียวานไม่ว่าจะเป็นศึกเสือเหนือใต้ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอท่าคันโตนั้นไปหมดนะเป็นท่านชอบกีฬามวย น้องเพวาให้เลยลูก
ครับ วันนี้ก็ท่านอุทัยแสนแก้วก็สนับสนุนมา 5,000 บาทนะครับวันนี้ท่าน
5,000 บาทโอ้
ขอบคุณท่าน
ต้องขอขอบคุณแทนสี่ทหารเสือของเราเก็บภาพสวยๆไว้หน่อยท่านนายกอยู่หลัง
5,000 บาทนะครับ
นักมวยแล้วนี่เป็นคู่นำรายการอีกคู่หนึ่งไม่ธรรมดานักมวยคู่นี้ผมบอกไว้ก่อน ท่านอย่ากระพริบตาฮะผมบอกไปไว้ก่อนว่าคู่นี้ผ่านศึกเสือเหนือใต้มาแล้วผ่านช่องเจ็ดมาแล้วเสียงปรบมือดังๆหน่อยท่านผู้ชม รักแดงเชียร์แดงรักน้ำเงินเชียร์น้ำเงิน นี่คือฝ่ายบริหารโดยการนำของท่าน นายกโกมลมอบความสุขแก่พ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะบ้านใกล้เรือนเคียง3 4 5 อำเภออยู่ใกล้ๆกันมาดูคู่ปิดท้ายรายการส่งแฟนกลับ คู่นี้สำคัญนะ ท่านดูประวัติแล้วเพชรสุวรรณถือว่าเป็นมวยดาวดังจากด้อยโซนอีสานหนองบัวลำพู ฝั่งโน้นละ วันนี้ขุนกระบี่สอแสงกล้า ทีมงานจากหนองคายรับมาเขาไปเป็นมวยที่ไหนขึ้นอยู่ที่ไหนต่ออยู่ที่ไหนต้องสืบประวัติดูนะมวยคู่นี้มารายการนี้ได้อย่างไรท่านผู้ชมนะต้องขอขอบคุณทีมงานของเราโดยเฉพาะท่าน เจเด็ดจากหนองบัวลำพู ดาบหง191โดยเฉพาะดาบหลิง จากทุ่งฝนเหมือนกันนะมาดูคู่นี้ 5 ยกนั้นจบลงอย่างไรพิสูจน์กันดู เป็นมวยที่ผ่านเวทีจอแก้วมาแล้ว วันนี้ ใช้ทีมงานเพชรสมเด็จ เป็นผู้ตัดสินชี้ขาดทราบเป็น โลกล่างนั้นไม่ได้เปรียบเทียบ ไม่ว่าจะเป็นเพชรสุวรรณหรือขุนกระบี่ มาดูคู่นี้ฮะอธิบายไม่ได้บอกล่วงหน้าไม่ได้ว่าใครหลับ <laughs> พิสูจน์กันดูน็อกนับนั้นหลับให้เห็นแน่นอนเพราะว่าระดับมวยขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวนี้ระดับมวยนั้นก็ถือว่าราคาลูกหลานเห็นแล้วนั้นค่าตัวแพงฮะ ค่าตัวแพงที่สุดแล้วล่ะ วันนี้มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกัน กับงานขึ้นปีใหม่เป็นงานไทยเดิมของ นครหนองแวงแก้มหอมของเราจัดมาแล้ว10 กว่าปีแล้วล่ะ ตั้ง 2-3 สมัย สี่ทหารเสือของเรา มา จากนั้นก็รับจากพี่เลี้ยงและไล่คาถาวันนี้ ยังไม่เคยใช้บริการกันที่ไหนมาก่อนวันนี้5 ยกนั้นจบลงอย่างไรท่านผู้ชมอย่ากระพริบตานาทีระทึกใจท่านที่เป็นคนดังเดี๋ยวเชิญนะท่านรองบนเวทีเลย
ครับก็
เราอยู่ร่วมด้วยช่วยกัน
คู่ปิดท้ายรายการนะครับสำหรับศึกวัน ค่ำคืนวันนี้นะครับ บังซีนักมวย ครับก็ฝ่ายแดงก็เพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนฝ่ายน้ำเงินก็
รับ
ขุนกระบี่ศิษย์อุทัยแสนแก้วนะครับ
ทุนการศึกษาคืนนะ ผลก็ดีรับทุนการศึกษาคืนนะ อย่ากระพริบตาท่านผู้ชมนะมวยใหญ่ๆ60 กว่ากิโลนี้โป้งเดียวน้องนับหลับให้เห็นเลย คนหนูเอาคางออกจากเวทีให้ห่างเลย อาวุธออกแต่ละลูกนั้น เสียงดังปักก็หลับเลยล่ะ ด้านบนเวทีนั้นสับแล้ว นะ ถึงอัน5ได้ไหม คู่สุดท้ายแล้วก็ ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลนครหนองแวงแก้มหอมของเรา มอบความสนุกคืนความสุขแก่พ่อแม่พี่น้อง ให้ความ สนุกสนานแก่ท่านผู้ชมที่เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันในคืนนี้โอกาสหน้าว่ากันใหม่นะพี่น้องนะหลังจากมวยคู่นี้ต่อยกันเสร็จแล้วท่านนายก บนเวทีนั้น เรียนขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณผู้สนับสนุนรายการไม่ว่าจะเป็นบนกระดานหรือเสียงนักมวย ติดตามเลยท่านรองบนเวทีเลย
ครับก็ คู่ปิดท้ายรายการนะครับน้ำหนักเวท 62 กิโลกรัม เพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนนะครับอยู่ค่ายเดียวกันกับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนะครับพบกับขุนกระบี่ ศิษย์อุทัยแสนแก้วนะครับ
ขุนกระบี่นั้นเป็นมวยซ้ายกาดขวาออก ดูเป็นมวยถนัดดูซ้ายกับขวาเจอกันซ้ายออกก่อนได้เปรียบขวาออกก่อนได้เปรียบนะบวกยกไม่เดิน
ขุนกระบี่ก็มาจากกระบี่นะครับจังหวัดกระบี่นะครับ
ตามไปเลยท่านประธานมีอะไรเชิญกันเลย
ครับก็ ผู้สนับสนุนนะครับก็ผู้ใหญ่ชินรงค์สมศรี500 บาทผู้ใหญ่ทองจันทร์จุเมียง500 บาทผู้ใหญ่บ้านนิกรแสนละมุน500 บาทผู้ใหญ่บ้านสมปองชัยพร500 บาทผู้ใหญ่ดุลสุทธินัง500 บาทผู้ใหญ่มงคลบัวแย้ม500 บาทผู้ใหญ่ประภาสวิรุณพันธ์500 บาท พลสสุพิษจุเมือง500 บาทผู้ช่วยสุวรีสิริโสม300 บาทผู้ช่วยปิยธิดาพลโยธา300 บาทผู้ช่วยนพรัตน์บุญเทกอง300 บาทผู้ช่วยมริจันทร์ละวีวัฒนา300 บาทผู้ช่วยพงศักดิ์ปันกล้า300 บาทผู้ช่วยอรชัยเอกตาแสง300 บาทพลสปีลั่นทมเหลือง300 บาทและพลสเนตรศรีดารักษ์300 บาทนะครับ
น้ำเงินก็ขุนกระบี่ศิษย์อุทัยแสนแก้วเป็นผู้สนับสนุนนะวันนี้ทีมงานรวมเด็กเซียน รับทุนการศึกษาคืนเด้อจ่ายใหม่แล้วหัวหน้าไปสู้กันไม่เป็นไร มาดูอันที่สองบนเวที แดงเพชรสุวรรณ น้ำเงินขุนกระบี่ ดูใครน็อกใครนับ1-2แทงโดยเข่าของขุนกระบี่ อัปคัดขวา ของเพชรสุวรรณ
โอ้โหอันตรายจริงๆครับ
หัวลงมา เชือดไม่จับจับไม่ตี
เพชรสุวรรณ
เชือดกันไม่จับแต่จับไม่ตีนักมวยนะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
เป็นอันตราย เป็นมวยใหญ่นะครับ
เชือดไม่จับแต่จับไม่ตีขอโทษขออภัยลูกนะขุนกระบี่นะ จุดยุทธศาสตร์นั้นไม่ได้ไม่เอานะลูกนะ ลูกผู้ชายให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ขุนกระบี่นะครับ
นักมวยกับนักกีฬา นักกีฬาน้ำใจต้องมาก่อน
ไปเรื่อย
มวยซ้ายกับมวยขวาได้หนาได้ลอยกว่าไปที่ขุนกระบี่ ศิษย์อุทัยแสนแก้ว
โอ้
สองแทงด้วยเข่า
ย น่ากลัวจริงๆครับ
โอ้เอาแล้วผมบอกแล้วน็อกนับหลักให้เห็นอาวุธหนักนะ คิดดีแล้ว
ว่าไงครับ ท่านอุทัยแสนแก้วนะครับวิชาดีจริงๆครับเป่าหัวพูดก็ชนะแล้วนะครับ
ท่านนายกอยู่ไหม ไปที่ขุนกระบี่อุทัยแสนแก้วเรียนเชิญครับท่านนายกครับขอบคุณแขกและพี่น้องที่